โอเคครับอันนี้ได้ทำการมาซื้อดอกไม้นะครับใช่ไหม เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ตอนคืนนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ผมไปรับน้ำมนต์มาจากโรงเรียนเลิกเรียนแล้วเราก็มาแวะซื้อดอกไม้กันเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ คุณแม่กันคืนนี้ใช่ไหมนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะน้ำมนต์
เออสีพาส
ฮะ ใช่เหรอ
ส
มันออีกเหลืองๆชมพูนะครับคือแบบตัวกีบเขาอะเป็นสีเหลืองๆนะผมว่าสวยนะเออแล้วก็แล้วก็แบบตรงตรงปลายกีบอะมันออกชมพูแดงๆ
สวยมาก จริงๆมันมีดอกกุหลาบสายรุ้งด้วยนะคะแต่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์มัน
เอาเหรอต้องซื้อเมล็ดพันธุ์เลยเหรองั้นพ่อว่าเอาแค่นี้พอเอาว่าเดี๋ยวเรา วันนี้เราจะวางแผนกันใช่ไหมตอนนี้แม่ไม่รู้แม่อยู่บ้านผมมารับน้ำมนต์
สีเหมือนแอปเปิ้ล
เดี๋ยวเราซ่อนไว้ในรถเนาะดีป่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะซ่อนดอกกุหลาบไว้ในรถแน่ <laughs> เดี๋ยวเราซ่อนดอกกุหลาบไว้ในรถ
สีเหมือนแอปเปิ้ลเพราะว่าข้างเนื้อข้างในแอปเปิ้ลจะเป็นสีเหลืองส่วนข้างนอกก็จะเป็นสี
อ๋อเหรอเออใช่ใช่ใช่ เออสีเหมือนเปิ้ลเดี๋ยวเราซ่อนดอกกุหลาบไว้ในรถกันแล้วเราก็หลอกให้แม่มาที่รถนะ ตามแผนเดี๋ยววางแผนกันโอเคสัญญาสัญญาสัญญาโอเค
เดี๋ยวมันจะรู้
โอเคโอเคไปครับไปแล้วครับ ระหว่างรอ กลับบ้าน รถติดมากเลย นี่ครับตอนเย็นๆเนี่ยในเมืองรถจะติดติดนะครับ ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ฝนตกนิดๆไปแล้ว
ที่โรงเรียนตกหนักมาก
โอเคนะครับไฟเขียวแล้วไปแล้ว แล้วเราก็ถึงบ้านแล้ว น้ำมนต์เปิดประตู อร่อยไหมครับนี่อยู่ที่ร้านอะไรครับร้านอะไรอยู่ร้านเอ็ม
มันต้องดูร้านหรอก
อ๋อโอเคโอเคอร่อยอร่อยไหมวันนี้พามากินข้าวเนื่องในโอกาสอะไรวาเลนไทน์ใช่ไหมครับ
วันธรรมดาก็กินได้นะ
หรอกินทุกทีกินทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรอร่อยไหมครับวันนี้แม่เกียรติสั่งอะไรน้ำมนต์รออยู่น้ำมนต์ยังไม่ได้นี่ครับ
คนเยอะ
กินเยอะๆนะครับ
มีอะไรแน่เลย
นี่อะไรครับพ่อขอได้ปะพ่อขอนะเอ้ยโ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 อ้ยเอาเอาไม่เอาเหรอ
กินเลยโอ้ย
โอ้โหน่ากินมากเรียบร้อยครับหมดเกลี้ยงเลยทุกอย่างเกลี้ยงเลยแชะหน่อยแชะหน่อย คือตอนนี้เป็นช่วงระหว่างรอนะครับเกดกับน้ำมนต์ครับเข้าห้องน้ำเนาะเมื่อกี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอะจะซ่อนออกมาไว้หลังรถแล้วก็เดี๋ยวกะว่าเดินกลับไปขึ้นรถเนี่ยก็จะเปิดฝาท้ายแล้วก็ให้ดอกไม้เขาเลยมาละมาละออกมาละ เร็วเก็บนี้เร็ว นี่เร็วเร็ว เร็วหมดเร็ว หมดยีออกมาไอ้ เร็วโอ้โหต้องปีเลยเหรอ มาลงมาเร็ว มามาหมดให้แม่หน่อย อ่า Happy Valentine ครับ Happy Valentine โอเค สวยไหมครับ
โอ้ยสวยอ่ะ
นี่เลือกสีพิเศษให้เลยนะ
จริงๆมันมีดอกกุหลาบสีรุ้งด้วยนะ
ใช่
แต่เราถ้าเราอยากได้เราก็ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาปลูก
อ่า
เหรอ
สวยไหมสวยไหม
โอ้ยสวยโหอุ้ยแม่ลูก
โอ้ยโอ้ย
มือสั่นเลย
เออ
โอ้ก็มันเสียดายตังค์อ่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยขอบคุณนะอุ๊ยสวยอ่ะ
ไม่น่าบอกราคาเลย
โอ้ยสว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 ยมากเลยโอ้โหดอกเบลออะ
เออ ใช่ใช่ สั่งทำพิเศษเลยนะเนี่ย
ที่ไหน
เออ ก็ร้านขายดอกไม้แหละ
โอ้ thank you หอมหน่อย
เออ หอมหน่อยหอมลูกหน่อย
หอมพ่อเลยหอมพ่อไทยด้วยนะ
เออ บ๊ายบายนะ จบคลิปปิดคลิปบ๊ายบายละบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์ครับบ๊ายบาย อ๋อโอเค โอเค
โอ้ยสวยอ่ะ
ดี โอเคครับบ๊ายบาย